สวัสดีค่ะ Sport Report ของเราในวันนี้นะคะ จะพาท่านผู้ชมไปพบกับกีฬาชนิดใหม่ค่ะ ซึ่งมีวิธีการเล่นที่ง่าย ๆ และยังสามารถเล่นได้ทุกเพศทุกวัยเลยทีเดียวค่ะ นั่นก็คือกีฬา Gate ball ค่ะ
กีฬา Gate ball เป็นอีกหนึ่งชนิดกีฬาที่นิยมแพร่หลายกันในหมู่ผู้สูงอายุ โดยกีฬา Gate ball มีต้นกำเนิดมาจากคุณอากิ ซูซูกิ ผู้คิดค้นเป็นครั้งแรก ซึ่งดัดแปลงมาจากกีฬาโครเคตในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด ที่ประเทศญี่ปุ่น กีฬา Gate ball มีการขยายตัวให้เป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลายไปทั่วประเทศญี่ปุ่น โดยปัจจุบันมีผู้เล่นกีฬาชนิดนี้ประมาณ สิบ ล้านคน และเล่นกันในทุกกลุ่มอายุ ทั้งเด็กๆ และวัยหนุ่มสาว ส่วนผู้สูงอายุ ปัจจุบันมีการจัดการแข่งขันกันอย่างจริงจังในทุกๆฤดูกาล ดอกเตอร์ผจญกิ่งมิ่งแฮ ผู้นำกีฬาชนิดนี้มาเผยแพร่ในประเทศไทย กล่าวว่า กีฬาชนิดนี้สามารถช่วยเหลือและพัฒนาผู้สูงอายุให้มีสุขภาพที่แข็งแรง และใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ โดยไม่เป็นภาระต่อสังคม
กีฬาที่เรามาฝึกกันวันนี้คือกีฬาใหม่ เป็นกีฬาที่ผมเองได้นำมาจากประเทศญี่ปุ่นเพื่อมาประยุกต์ใช้กับ ในการแก้ปัญหาสังคมผู้สูงอายุ การสร้างสังคมอายุยืน เพราะฉะนั้น ในการนำมาครั้งนี้เนี่ยถือว่ามาประยุกต์ใช้มาพัฒนาอุปกรณ์กีฬาให้เหมาะสมกับ รูปร่างและลักษณะของคนไทยนะครับ ก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านนะครับ หันมาเล่นกีฬา มาช่วยกันแก้ปัญหา มาพัฒนาสุขภาพพลานามัยให้เข้มแข็ง ให้ให้สังคมเรามีคุณภาพชีวิตที่ดี ผู้สูงอายุก็ มีสุขภาพที่ดีแข็งแรงขึ้น ไม่เป็นภาระต่อสังคมนะครับ
ในส่วนของประเทศไทยได้มีการปรับอุปกรณ์ให้เข้ากับรูปร่างลักษณะของคนไทย และยังไม่จำกัดอยู่เฉพาะกลุ่มผู้สูงอายุเท่านั้น สำหรับใครที่สนใจอยากจะลองเล่นกีฬาชนิดนี้ ก็สามารถหามาเล่นกันได้ง่ายๆนะคะ
เป็นไงกันบ้างคะสำหรับกีฬา Gate ball ที่ท่านสามารถเล่นได้ง่ายๆ เพียงแค่ท่านมีสนามหญ้าหรือลานกว้างๆท่านก็สามารถเล่นได้แล้วล่ะค่ะ ณัฐวุฒิ นีติจรรยาถ่ายภาพ กนิกาธรรมวงศารายงาน